หิมวันตสูตร ผู้เจริญโพชฌงค์ถึงความเป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลาย ดูกรภิกขุทั้งหลาย พวกนาคอาศัยขุนเขาชื่อหิมวัน มีกายเติบโต มีกำลัง ครั้นกายเติบโต มีกำลังที่ขุนเขานั้นแล้ว ย่อมลงสู่บึงน้อย ครั้นลงสู่บึงน้อยแล้ว ย่อมลงสู่บึงใหญ่ ครั้นลงสู่บึงใหญ่แล้ว ย่อมลงสู่แม่น้ำน้อย ครั้นลงสู่แม่น้ำน้อยแล้ว ย่อมลงสู่แม่น้ำใหญ่ ครั้นลงสู่แม่น้ำใหญ่แล้ว ย่อมลงสู่มหาสมุทรสาคร นาคพวกนั้น ย่อมถึงความโตใหญ่ทางกายในมหาสมุทรสาครนั้น แม้ฉันใด ภิกขุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มาก ซึ่งโพชฌงค์เจ็ด ย่อมถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน ดูกระภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มาก ซึ่งโพชฌงค์เจ็ดอย่างไร จึงถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญวิธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว เจริญโพชฌงค์เจ็ด กระทำให้มาก ซึ่งโพชฌงค์เจ็ด อย่างนี้แหล จึงถึงความเป็นใหญ่ไพบูลย์ในธรรมทั้งหลาย